อ้าวครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามช่องสุภาพนะครับมาเบิ่งครับเบื้องหลังของ อ่า ยังล่ะเขาเอิ้นยังล่ะครับยูซูเปอร์นะครับนี่ ความทุ่มเทนะครับ <laughs> เอ่อเฮาผู้อยู่เบื้องหลังครับเบื้องนะครับการทำงานของยูซูเปอร์นะครับ รถไถว่าเป็นไงครับ เออนี่นะ นะครับเบิ่งรถไถไปนำเบิ่งอ่ายูซูเปอร์ไปนำครับนี่ช่อง ช่องชนะวันนะครับนี่ นั่นก็ช่องปืนปืน <laughs> นะครับความทุ่มเทครับลุงเมืองเอาครับ เพื่อจะได้ออกมาเป็นแต่ละคลิปนี่ครับพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ บางเทื่อก็ถ่ายลงเลย ยูซูเปอร์ ติดตามผมนำไปเด้อครับพี่น้องเอ้ยบ่แม่นไปติดตามได้ลุงพลกับยายแตนเด้ <laughs> ยูซูเปอร์หลายครับนะครับ เบื้องหลังการถ่ายทำนะครับของยูซูเปอร์นะครับเบิ่ง ตากแดดตากลมนะครับ เบิ่งรถไถไปนำพี่น้อง ครับ หามุมกล้องมุมหยังครับให้มัน ดูดูครับ เอ๊ะ ยูซูเปอร์เมืองไทยครับช่อง YouTube ชนะวันครับ Channel วันนี้เฮ็ดหลายช่องนะครับนี่ นิรันดร์นะครับ ขนาดนิรันดร์ หมูได้อยู่ได้กินย้อนเพิ่นได้หลายคนแล้วนะครับ <laughs> จำคู่บาครับคนนี้ เห็นไหม อ่าความเลยครับยูซูเปอร์ยูซูเปอร์ รถไถครับรถไถ รถไถครับคูโบต้าครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู รุ่น ไหนบุของคูโบต้าครับคือมือเขาจักไปหอดตัวใดละ กระเทียดบ่อทรายศูนย์เด็กครับพี่น้องให้เด็กน้อยได้เล่นทราย แปลงครับกลางสแลนครับความกว้างความสูงสแลนครับโอ้สูง โยดลงหมด เอาเพิ่งระยะกันครับ <coughs> ไถรถไถ อ่าครับมามุมนี้แล้วครับ เอ้ยยูซูเปอร์ <laughs> ยูซูเปอร์ก็รถไถคูโบต้าครับ อ่าครับนี่อ่า อ่าขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับช่องสุภาโยธนันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับพอกันไหมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ให้ติดตามมาหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ คลิปหน้าเจอกันไหมพี่น้องสวัสดีครับ